เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องไซโคน Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ Gangster of Life นะครับนี่ครับอันบนนะครับ Gangster of Life คนเล่นตอนนี้ประมาณอยู่ที่ 56 คนนะ ช่วงดึกๆก็เกือบถึง100นะ เกือบถึง 80-90 นะครับ เกือบถึง100เลยแหละ โอเค วันนี้เราก็จะมาสอน ไม่สอนดิ เราจะมาทำอาชีพนะเอาอาชีพ อันนี้โอ้โห33งานนะฮะเราก็จะมาเลือกสักงานหนึ่งครับ ไปไหนดีไปไหนดี ไปขนน้ำมันไม่เอา ไปขุดน้ำมันนะครับ โอเคไปที่จุดขุดน้ำมันโอเค ก็มีฮอแล้วก็มีฮอนะครับ ก็คือเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็น APK 1.0.3.10 นะครับดูได้ที่มุมบนซ้ายมือนะครับ โอเคนะครับก็เป็นเซิร์ฟ ต้นๆนะครับเพราะว่ามันก็น่าจะดีแหละมันไม่ใช่ต้นๆอ่ะมันก็ดีแหละครับ อ๋อ ขับรถยังงี้เอ้ยไม่ใช่รถฮอ นี่ครับไปได้อยู่ไปได้อยู่ไปได้อยู่ เฮ้นะครับจุดก็อยู่ตรงนี้นะครับกดนี่ครับกด ALT นะครับเห็นไหมครับเนี่ยบนซ้ายมือนะครับที่มันเป็น แถบขึ้นมานะครับ ALT มันจะหยุดรถเอ้ยหยุดนั่นแหละหรือเรียกว่าเบรกกระทันหันนั่นเองครับ โอเค กด Y ขุดน้ำมันฮะ กำลังขุดครับ ให้น้ำมันดิบมา5ได้ทีละ5นะเดี๋ยวดูในกระเป๋าก่อนนี่ครับอาชีพกระเป๋าอาชีพไหนนาไหนนา นี่ไง โอเคน้ำมันดิบเราจะทำให้ถึง200นะครับเดี๋ยวจะตัดไปตอน ถึง200ครับ มาครับ ผมคิดว่าเราไม่น่าเสร็จนะ เพราะว่าเมื่อกี้ เซิร์ฟรีนะครับ เขารีเซิร์ฟนะตอนนี้เราได้มีอยู่เท่าไหร่นี่ มีอยู่85นะครับโอเคเราก็เอาเท่าที่มีเนี่ยครับ ไปเลยทับ GPS เลยครับ อาชีพถูกกฎหมายอาชีพ ขุดน้ำมันไปแปรรูปครับ โอเคจุดแดงๆบนแมปนะครับ ตรงไหนครับโอเคตรงนู้นไปเลย ไปครับ ไป โอ้ ช้ามากเลยครับ เครื่องบินวิ่งเท่าไหร่เนี่ย เกือบ 200 เอง 182 สุดแล้วเหรอ สุดแล้วเหรอ ตอนนั้นผมวิ่งได้เกือบ 300 เลยนะ ไม่เป็นไรหรอก พอแค่ถึงก็พอ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ โอเค ถึงแล้ว ผมบอกครับ กด ALT ลงเลยครับ โอเค มา กดยังไง ยืนเฉยๆนะครับ เรามี 85 อัน มันต้องเสียเท่าไหร่นะครับ ถึงจะได้มา โอเค รอสักครู่ รอตอนแปลเสร็จครับ นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จละ ดูสิ ได้มา 17 อันนะ ผมไม่รู้นะมันค่า มันใช้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แรกนะครับ เฮ้ย เราไม่ใช้ฮอดีกว่า มันไม่เฟี้ยวนะ ขออนุญาตแต่งรถสักครู่ครับ โอเค ตัวผมชอบใส่สีเหลืองนะ มันเท่อะ มันเฟี้ยว ไอ้ต้อยทองรถ โอเค ครับ GPS เลยครับ เราก็จะไปขายน้ำมันดิบ ตอนนี้เราเป็นน้ำมันละ โอเคนะครับ ใกล้ๆครับ ไปเลย ขับไปแป๊บเดียวนั่นแหละครับ รถผมแรงครับ ไปเลย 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 นะครับ ติดในตัดไป 204 เลย ผมลืมแต่งเครื่อง ไป แต่งเครื่องแล้ว ไปดิ อ๋อ หรือว่าวิ่งทางรถไฟมันเลยช้า ช่างมันเถอะครับ โอเค โอเค คว่ำไม่ดี คว่ำไม่ดี ใครบอกคว่ำครับใครบอกคว่ำครับ โอเคครับมา โอ้ชน นี่นะครับก็คนนี้นะครับมันรับซื้อโอเคเรากด Y ฮะ อันละ150เมื่อกี้ผมมี17อันนะฮะโอเคได้มา 2,500 โอเคก็ถือว่าเป็นงานหนึ่งที่ เงินพอใช้ได้นะฮะอันละ150เลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับตอนนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ